สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปกับช่าง Maitree วอเตอร์ช็อปนะครับ วันนี้มาติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับ ขนาด 5 กิโลวัตต์หรือ 5,000 วัตต์นะครับหน้างานอยู่ที่บ้านน้ำต้นนะครับ ตำบลเหมืองแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูแผงนะครับที่ติดตั้งนะครับ อันนี้จะเป็นแผง ขนาด 450 วัตต์นะครับ mono half cell นะครับ 12 แผงนะครับ รวมกันก็ 5,400 วัตต์นะครับ ทำเป็น2 string นะครับอินเวอร์เตอร์หัวเว่ยนะครับขนาด 5 กิโลวัตต์นะครับ อันนี้ก็ใส่เรียบร้อยนะครับรางแคมป์มินิแคมป์นะครับท่อไฟนะครับ แดดดีมากนะครับ วันนี้ครับ ประมาณบ่ายโมงครับตอนนี้บ่าย 2ครับ เดี๋ยวเราไปดูอินเวอร์เตอร์ข้างล่างกันนะครับ เราก็มาดูตู้ control ด้านล่างนะครับ คอนเทนเนอร์นะครับ อันนี้จะไฟเข้าจากแผงนะครับ จะมี2 string นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นเข้านะครับ แล้วนี่จะเป็นออกมาหาอินเวอร์เตอร์นะครับ อันนี้ มีฟิวส์มีกันฟ้านะครับ surge แล้วก็เบรกเกอร์นะครับ2 string นะครับ อันนี้เป็นฝั่งไฟ AC นะครับ ไฟบ้านนะครับ จะมีสายดิน surge แล้วก็เบรกเกอร์นะครับ อันนี้มิเตอร์นะครับ มิเตอร์กันย้อนนะครับ เราก็จะต่อสาย485นะครับ มาเข้าอินเวอร์เตอร์นะครับ อย่างนี้นะครับกันย้อนนะจะเช็คค่าต่างๆของ ไฟนะครับ ว่ากินจากการไฟฟ้าเท่าไหร่นะครับ โซลาร์เซลล์ผลิตเท่าไหร่นะครับ โหลดเท่าไหร่นะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวต่อสายขาออกนะครับ ของอินเวอร์เตอร์ไปหา บ้านนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะเข้าบ้านนะครับ ฝั่งนี้ string ที่1นะครับ string ที่2นะครับ อันนี้เอาไว้ต่อแบตเตอรี่นะครับ อินเวอร์เตอร์ขนาด 5 กิโลวัตต์นะครับ1เฟสนะครับ เราจะใส่กันย้อนนะครับ ตรงนี้นะครับ ใส่กันย้อนนะครับ ย้อน นี่ช่างกำลังเก็บงานเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู การทำงานของอินเวอร์เตอร์ 5K นะครับ ของหัวเว่ยนะครับ มาดูแอปนะครับ Fusion Solar นะครับ ตอนนี้นะครับ แต่ละ string นะครับ ผลิตได้ประมาณ2 string ที่1 254 โวลต์นะครับ string ที่2 254 โวลต์เท่ากันนะครับ 2 แอมป์นะครับ อันนี้กินกระแสนะครับ จริงๆแอมป์ที่กินกระแสขึ้นอยู่กับโหลดในบ้านนะครับ ถ้าเราใช้น้อยมันก็กินน้อยนะครับ เพราะถ้าเกิดเราไม่ใช้นะครับ สมมติผลิตได้ 3,000 วัตต์ เราใช้ 2,000 มันก็จะเดียนทิ้ง 1,000 วัตต์นะครับ เพราะว่าเราติดกันย้อนไม่ให้ออกไปการไฟฟ้านะครับ ทีนี้ลูกค้าใช้ ประมาณ 1,034 วัตต์นะครับ มันจะไม่ย้อนการไฟฟ้า เดี๋ยวเราไปดูที่มิเตอร์นะครับ มิเตอร์ไฟฟ้านะครับ อันนี้มิเตอร์นะครับ แทบจะเป็นไม่หมุนเลยนะครับ ครับใช้แต่ไฟโซลาร์เซลล์นะครับ จริงๆ 5K นี้จะผลิตได้เยอะกว่านี้นะครับ แต่ลูกค้าใช้เท่าไหร่มันก็จะได้แค่นั้นครับ แต่ตอนนี้ลูกค้ากำลังจะติดแอร์ 24,000หนึ่งตัวนะครับ ก็ทำโซลาร์เซลล์ไว้ก่อนนะครับ นี่ครับติดห้องนี้ครับ24,000ก็พอดีกับ5กิโลวัตต์ ครับ เรียบร้อยนะครับ 5 กิโลวัตต์1เฟสนะครับอินเวอร์เตอร์หัวเว่ยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ อยากจะลดค่าไฟนะครับ ก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ บริษัท Water Shop and Solar Cell นะครับยินดีให้คำปรึกษาและบริการทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ